สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Grim Soul Survival นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไป อ่า map map หนึ่งนะที่มันเกิดขึ้นอยู่บน map หลักของเรานะครับ ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวดูก่อนนะ มันชื่อ map ว่า อ่า เดี๋ยวนะหาก่อน มวลคัมภีร์นี่นี่ ขจัดพวกโสมมนะครับ มันเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่า มา ใจพร้อมกายพร้อมครับ อาวุธพร้อมเราต้องทำให้ได้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องได้นะ ไม่งั้นเกมเนื้อเรื่องมันไม่เดินนะครับ แล้วเราก็เล่นเกมนี้ไม่ค่อยบ่อย แต่ก็ยังมีคนรอเราเล่นอยู่ก็มาเล่นกันหน่อยนะครับ กดสิ <laughs> ทำไมมันค้างเน็ตเป็นอะไรเนี่ยเอามา ขจัดพวกโสมมนะครับ อุ้ย เอ๊ะ อะไรอ่ะ อุ้ย ต้นไม้มีเสียง ทำไมมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ มีเทียนล้อมรอบด้วยอ่ะ หรือมันให้เรากำจัดไอ้ต้นไม้ที่มันมีเทียนล้อมรอบอ่ะ โอ้ ถ้าตัดต้นไม้นี่คือผมต้องหาหินนะครับ เอาขวานมาอันเดียวไงมันจะพอไหมเนี่ย อันนี้ คนต้องสาป ไม่ใช่คนขี้เรื้อนธรรมดา นี่แน่ ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เพราะว่าเรามีเทคนิคในการตีแล้วหนีนะครับ ยิ่งถ้าเราใช้คานม้าบอกเลยว่ามีโอกาสไม่โดนโจมตีด้วยนะ ค่อยๆย่องไป นี่ แต่อันนี้ต้องโดนแล้วล่ะ ตัวทีหนึ่งนะครับ คือจริงๆเราคราฟดาบได้แล้วนะ แต่ว่ามันใช้ทองแดงเยอะไง ผมว่ากะจะไปเอา เอาไปใช้แมปที่มันโหดกว่านี้อะ อย่างพวกดันเจียนนะครับ เฮ้ยนี่ไงมาต้นไม้มันมี มันเหมือนมีวิญญาณสิงอยู่ด้านในอ่ะ คือให้เราทำลายใช่ไหม ผู้ต้องสาปนะครับ อย่างน้อยๆก็โดนโจมตีทีนึงแต่เรารอดอยู่ โอเค ดูตรงนี้หน่อย โอเค จัดการได้อยู่นะครับ ไม่ยากไม่ยาก ไม่รู้ว่ามันจะมียากกว่านี้หรือเปล่านะ เนี่ยถ้าคนขี้เรื้อนธรรมดา มีวิธีในการโจมตีโดยที่มันไม่โจมตีเราอยู่นะ ถ้าใช้คันไม้ แต่ถ้าใช้กระบองเนี่ยยังไงก็ต้องโดน โดนฝั่ง โดนคนขี้เรื้อนตบสักทีหนึ่งอะนะ นี่ตอนนี้มันมืดไหมวะ <laughs> ถ้ามันมืดนี่เดี๋ยวไอ้ วิญญาณอาฆาตจะมาอีก อ่าเจอหินแล้วโอเคอย่างน้อยก็ยังมีหินให้เราใช้คราฟขวานเพิ่มนะครับ เพราะว่าขวานเราน่าจะพังนะ ถ้าต้องมาตัดต้นไม้แบบนี้นะครับ อาวุธมันพังง่ายไง เนี่ยแสดงว่าเราต้องหาต้นไม้ที่มันมีเทียนครับ แล้วก็จัดการมันให้หมด แล้วถ้าจัดการหมดแล้วมันจะมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่า กลัวมันจะวางแบบวางบั๊กวางหมากอะไรให้เราเจอแบบนี้ไง ถ้าเจอนี่คือ อืม บันเทิงเลยนะ ต้องค่อยๆย่องครับ เนี่ยแสดงว่ามันต้องให้เราจัดการนะครับ ตัดต้นไม้ที่มันมีวิญญาณสิงอยู่นะ คือเวลาตีบางทีมันมีเสียงร้องที <laughs> มันเหมือนเกมแบบแนวคุณใสอะไรประมาณนี้นะ ใช้คาถาอาคมอะไรพวกนี้ครับ นี่ตรงนี้มีต้นหนึ่ง ผมว่าเดี๋ยวผมตัดต้นไม้พวกนี้ก่อนดีกว่า แล้วต้นไม้อันอื่นค่อยว่ากันครับ ไม่งั้นเนี่ยขวานเราจะพังง่ายแล้วบางทีเราตัดไม่หมด ต้องเข้าเข้าออกออกใหม่หรือเปล่า นี่ไง กะโหลกเอาไว้ทำอะไรอะ ที่บ้านมีกะโหลกอันนึงนะ จำไม่ได้ว่าได้มาจากไหนอะ อ่านี่ต้นหนึ่ง แต่ต้องจัดการไอ้ตัวนั้นก่อนครับ เพราะว่ามันยืนอยู่ใกล้ไง นี่จัดการมัน ขวานพังแล้ว ต้องคราฟขวานใหม่ เอ่อ ต้องเอาทิ้งครับ เพราะว่าของไม่ ช่องไม่พอ โอเคครับ เหลือกี่ต้นอ่ะ มันมีกี่ต้นเนี่ย บางอุปกรณ์มันสามารถตีเร็วได้เลยนะ แต่ไอ้พวกกระบองกับขวานไม้ ไอ้กับ คานไม้อะมันตีช้าไง ถ้าเราอยากให้ตีเร็วก็คือต้องวิ่งออกมาแบบนี้ครับ แล้วค่อยตี โอ้โห ตรงนี้ Zombie บานเลย ช่วงนี้ถ้าสมมติเกมนี้นานๆจะมาทีก็ต้องขออภัยนะทุกคน อย่างที่บอกครับว่างานหลักเราก็เยอะ <laughs> แล้วเราก็ต้อง ทำงานกับครอบครัวด้วยนะ ต้องพาครอบครัวไปนั่นไปนี่ด้วยอะ เวลาจะเล่นเกมทีต้อง บางวันเล่นได้แค่เกมเดียวทุกคน แต่ถ้าสมมติได้เล่นแล้วก็จะพยายามทำคลิปให้มันดีที่สุดแหละ นะ เล่นให้ได้นานที่สุดเท่าที่เราจะเล่นได้นะครับ ดังนั้นเวลาที่มีใครขอเกมใหม่มาเนี่ยผมจะไม่ค่อยรับปากเท่าไหร่ไง ขนาดวันเสาร์อาทิตย์เหมือนเราไม่ได้หยุดงานนะทุกคน แต่ มันก็เหมือนไม่ได้ทำงานอยู่ดี เพราะว่าเราได้ทำงานที่เราแบบเราเราทำได้เราเขาเรียกว่าอะไรอะ งานที่เราเลือกเองอะ แล้วมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไร แต่ว่ามันใช้เวลาในการทำงานไง ฟรีแลนซ์อะทุกคนตัดต่อภาพตัดต่อวิดีโอตัดคลิป ขายต่างต่างชาติอะนะ แล้วมันเดี๋ยวนี้มันมีระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยมันก็ทุ่นแรงได้เยอะ ไม่เหนื่อยเท่าเก่านะครับ แต่ด้วยความที่มันมี เอ ไอ นี่แหละ มันก็จะเหนื่อย เขาเรียกว่าอะไรอะมันได้รายได้น้อยกว่าปกติ น้อยกว่าเมื่อก่อน เพราะว่า ระบบ เอ ไอ อะ เมื่อพูดเมื่อพูดถึง เอ ไอ มันก็คือคนสามารถเข้าถึงได้ใช่ไหม เราอาจจะไม่ต้องมี skill ในการตัดต่อวิดีโอตัดต่อภาพตัดต่อวิดีโอ แต่งภาพอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า เอ ไอ มันจัดการให้หมดได้ไง คนก็เลยเข้าถึงง่าย นะครับ ก็อนาคตที่มันยังมาไม่ถึงอะผมว่าอีกหน่อยก็อาชีพที่ผมทำอยู่มันน่าจะ เลือนหายไป แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีอาชีพใหม่เข้ามาแทน ก็เป็นเรื่องปกติครับ เหมือนหนังสืออะ เมื่อก่อนมันมีหนังสือใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนี้มันก็เป็นอีบุ๊กแทนแล้วนะครับ มันก็เป็นหนังสืออ่านบนหน้าจอแทน แต่ถามว่ามัน อุ้ย ตกใจนึกว่าตัวอะไร แต่ถามว่ามันมาแทนได้ครบไหม มันก็ไม่นะ คือมันก็จะมีบางคนที่เขา อ่านหนังสือธรรมดาดีกว่านะ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันก็ไม่เสียสายตาด้วยนะครับ เฮ้ย อะไรตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ถ้าเราจัดการไอ้พวกนี้หมด ต้นไม้พวกนี้หมดมันจะมีอัศวินออกมาเหรอ เซอร์โลเวน โอ้โห ตีทีลดแค่นี้ ทุกคนผมจะไม่หนีครับ ผมจะสู้บอกเลย ถ้าเราหนีแล้วก็หนีอยู่วัน หนีอยู่อย่างนั้นน่ะ ต้อง เดี๋ยวต้องฮิวเลือดแล้วก็พยายามเดินหนีก่อนครับ แล้วเราค่อยฟาดมัน บอกแล้วว่าผมจะไม่หนี ตีแล้วก็หนีออกมาก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้หนีออกจากแมปหรือว่าไม่สู้กับมันยังไงต้องสู้ครับ อยากรู้เหมือนกันถ้าสู้ชนะแล้วได้อะไรอ่ะ อาจจะต้องใช้เวลาในการฮิวเลือดหน่อย เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะใช้วิธีนี้ในการสู้กับเจ้ายามเฝ้าหน้าประตูด้วยนะ มันนานมากแล้วที่เรายังไม่ได้ไปไง ไม่งั้นถ้าเราไม่ ไม่สู้เลยอะเราก็จะอยู่อย่างเงี้ย อยู่เฉยๆอย่างเงี้ย ได้แค่ฟาร์มของเฉยๆวนไปวนมานะครับ เหมือนเกม Last Day แหละ ถ้าผมไม่ไปบังเกอร์บาโวผมก็คงไม่ ผมก็คงไม่มีโอกาสจะได้รถ เอ ที วี อะ จงก้าวข้ามความกลัวครับ ทุกคน ว่าแต่อาวุธมีดีๆไหมเนี่ย ขอดาบหน่อย มีดาบไหม มีกระบองเหรอ กระบองก็ได้มา กระบองทนทาน ขอ damage แรงๆหน่อยอะ มันใกล้ตายเลยเห็นปะ เลือดลดเยอะแล้วนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ อื้อหือ นี่ ใช้ตีหนักยังลดไม่เยอะเลยครับ ต้องฮิวเลือดตัวเองด้วยนะ แล้วก็หนี ชิ้นเนื้อจะพอไหมเนี่ย นี่แค่ตัวเดียวนะ ถ้าสมมติเราไปเจอ สามสี่ ตัวนี่ไม่ตายเลย ผมเคยไปเจอไอ้พวกเนี้ย ที่ อ่า อัศวินวายชนนะครับ ถิ่นอัศวินวายชนนะ แล้วเจอพวกเนี้ยสามตัวบอกเลยว่าหนีไม่ทัน <laughs> หนีแทบไม่ทัน ขนาดหมาป่ายังจะตายเลย เออ เรียบร้อย อือหือ โห แล้วของมีแค่นี้ ขอบคุณมากนะ คุ้มค่าจริงๆนะครับ คุ้มสุดๆไปเลยนะ เอ่อ เอานี้ออกไป หมดแล้วเหรอ เอานี้ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมต่ออีกหน่อยดีกว่านะ เพราะว่าเมื่อกี้มันมีแมป ทีนอัศวินวายชนโผล่ขึ้นมานะครับ เออ หวังว่าคงไม่ตายโชว์อีกนะ คือเกมนี้มันทำให้เราตายบ่อยมากๆอะบ่อยจนชินนะครับ เทพเจ้าแห่งความตายไปแล้วผมตอนนี้นะ <laughs> ขอเก็บเลเวลก่อนนะ อุ๊ย น้องหิ่งห้อย น้องหิ่งห้อยหนีมาหลบฝนครับทุกคน ไม่เจอน้องนานมากเลยอะ สมัยก่อนน้องก็ชอบเข้ามาในบ้านครับ มาวิ่งวับวิ่งวับมัน คือถ้าเป็นดวงเล็กๆแบบนี้เรา เราโอเคไง แต่ถ้าเป็นดวงใหญ่ๆแล้วมากระพริบแบบเนี้ย ตัวใครตัวมันนะ โอเค ตัดมาที่นี่เลยแล้วกันนะครับ คือถ้าอย่างน้อยๆอ่ะเรามาที่นี่เราก็ยังมีโอกาสได้ชุดได้อาวุธดีๆไง ขอให้เป็นแค่ White Wolf แล้วกันนะ อย่าเป็น อ่า พวก อัศวินเลยนะ ไม่งั้นไม่น่ารอดนะครับ ขนาด White Wolf เรายังจะไม่รอดเลย คือถ้ามันมาโจมตีเราทีละตัวโอกาสรอดเราสูงไง แต่ถ้ามันมาทีสองตัวสามตัวบอกเลยว่ารอดยากนะครับ หนีก็ไม่ทันด้วย แล้วฮิวเลือดก็ขึ้นช้าด้วยนะ เพราะว่าของแบบเนี้ย อาหารแบบเนี้ยมันฮิวเลือดช้านะครับ มันขึ้นทีละหน่อย เหมือนเรากำลังกลืนอาหารนะทุกคน มันกลืนลงมาทีละหน่อยทีละหน่อยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นผ้าพันแผลมันขึ้นไวนะครับ แต่ว่ามันก็เสียของเยอะ เสียผ้าเยอะ นะ แต่ถ้าเราอยากฮิวเลือดไวก็ต้องทำนะครับ อนาคตต้องทำอยู่แล้ว นะ ความรู้สึกตอนนี้คืออยากได้กระเป๋าที่มันเก็บได้เยอะกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับ ถามว่าท้อไหมท้อ แต่ถามว่าสู้ต่อไหมสู้ต่อแน่นอนนะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ตราบใดที่ยังมีคนอยู่ก็ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ หรือใครอยากเป็นกำลังใจแบบหนักๆก็กด Super Thanks ให้กันได้นะ สี่สิบบาทเองทุกคน ช่วยหน่อย ช่วยค่าไฟค่าเน็ตผมหน่อย <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่นะครับ ไม่ได้บังคับ <laughs> ตามความสะดวกเลยทุกคน นี่ไงสามตัว เออไม่ใช่อันนี้กวาง น้องหิ่งห้อยไปไหนแล้ว คือก่อนจะเข้าไปสู้กับพวกคนขี้เรื้อนไว้วูฟหมาป่าอะไรพวกเนี้ย ผมมักจะ ฟาร์มของรอบๆก่อนนะ คือไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเกมนี้ขอฟาร์มของครับ อ่ะ ขอฟาร์มของก่อนดีกว่าครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราฟาร์มของแล้วเนี่ยเราจะได้เลเวลด้วยไง จะได้ค่าประสบการณ์ค่า เอ็กซ์ พี นะครับ ตายก็ไม่เป็นไร <laughs> ขอให้ได้ค่าประสบการณ์ก่อน เพราะยังไงเวลาเราตายของเราก็ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ที่ได้ก็คือค่าประสบการณ์นะครับ เหมือนเราเล่นเกมอย่างเงี้ยนะ เล่นไปเถอะอย่าง อย่างน้อยๆเราก็ยังได้ค่าประสบการณ์นะ แต่ถ้าไม่เล่นเลยเราก็ไม่ได้อะไรเลย อืม แร่ดีบุกก็หายากเนอะ แต่เห็นว่าเราใช้แร่ทองแดงก็สู้ง่ายใช่ไหมครับ ก็ไปแอบส่องไอ้ในกลุ่มเกมนี้อยู่นะ แต่ละคนนี่คือชุดเกราะแบบ โอ้โห มันดีมากอะ เรากว่าจะเล่นถึงจุดนั้นน่าจะใช้เวลาเป็นปีทุกคน ก็อย่างเช่นเคยที่ผมเคยบอกไว้แหละว่าเล่นเอาสนุกแล้วกันนะครับ อย่าไปซีเรียสเลยจริงจังกับมันมาก จริงๆมีเกมแนวนี้หลายเกมนะครับ อยากเล่นเหมือนกันนะ คือมันมีอย่างหนึ่งอะถ้าสมมติ เรา เราเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟรีแลนซ์ของเราใช่ไหมถ้าสมมติมันถึง ยอดหนึ่งที่เราตั้งไว้อะพอใช้จ่ายในแต่ละเดือนแล้วอะ ผมจะมีเวลาว่างเยอะมากเลยไงดังนั้นเนี่ยก็เนี่ยพยายามทำอยู่ โอ้โหสามตัวแบบนี้จะรอดไหมเนี่ยหนีไม่ทันนะครับติดติดไม้อีก แล้วก็จะหิวเลือด แล้วหมาวิ่งเร็วด้วยทุกคน หนีไปหมายถึงเราว่าหนีไป โอ้โห ไม่น่าทันแล้วทุกคนเรียบร้อยครับ ตายโชว์ไปแล้วทุกคนจบคลิปพอดี
โทษเกมทำไมเกมมันไม่ได้ผิดทำไมเวลามีคนทำผิดชอบไปโทษเกมกันโทษเกมทำไมมันก็อยู่ที่เดิมของมัน ทำไมมีแต่คนโทษเกม